สวัสดีนะครับผม มาดูซาเล้งหน่อยนะครับ โอ้โคตรเท่อะ โอ้ ได้ได้ได้ ทำตุ๊กตายึดมาตรงนี้ ร้อยมากะเพรา ปึ๊บปึ๊บ อามทำใหม่ อ๋อ ไม่ต้องใส่โชค ไม่ต้องใส่โชค เออ ครับ มันมันจะแข็งหน่อย อ๋อ มันจะแข็งหน่อย อืม แต่ว่ามันน่าจะทุกได้เยอะนะพี่เนาะ อืม อันนี้มันมีเกียร์ถอยไหมไม่รู้ ไม่น่าจะมีนะ เออ สุดยอดดีอ่ะ เดี๋ยวดูฝั่งนี้หน่อย โอ้อันนี้ดุมซาลี่เลยนะ <laughs> ดุมซาลี่มาทำเลยเดี๋ยว ดุมซาลี่ตัดเข้านี่เลยนะครับ เออ แต่ว่าเตะตาอันนี้อ่ะ อืม ไป โอเคครับ